13. พาหุมหากาพาหุสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตะโพละัสะเสนมาลังธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยะมังขะลังน,นิมาลาติเลกัมมะพิยุตชิตะสัพระลติงโคลัมปะ นาละวะกาะมะขะมะถะทัตถยะขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตะวามุนินโทอันเตชะสาภวะตุเตชยะยมังคะลานินาลาคิลิงคะชะวะลังอติมะตะัตตาภูตังทาวะคิจักกะมะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตตมภูภุเสกะ วิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะาสาภาวาตุเตชะยะมังคลานิอุคิตะคักคะมะหิมะติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนณปัทังมุกค,คุลีมาละวันตังอิทธีพิสังฆะตะมะโนชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาภวาตุเตชะยะมังคะลานิกัตวานะกัทธมุทะลังอิวะคพินียาจินจายะทุทธะวะจะนังฉะนากายะมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชะยะมังคะลานิสัจังวิหายะมาติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตตมังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังคะลานินันโทปะนันทะพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปะยันโตอิทุป,ปะเทสะวิธินาชิตตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชะยะมังคะลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุะทัตถะหัตถังพัม,มังวิสุทธิชุติมิทธิภะกาพิธานังยานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยะมังคะลานิเอตาปิพุทธชัยะ มังคละอัฏฐคาถาโย ο, วาจโนทิณทิเนสระ,ะเตมะตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏวานิโมขังสุขังอัธิฆะเมย,ยะนะโลสปัญโยมหากะกาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพา,านินางปูเรตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยะมังคะลังชยันโตโพธิยามมเลัก,กยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิหชยสุชยะมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกศีเสปัะทะวิปตคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัปคับปัตโต โมทติสุนัขัดตังสุมังคะลังสุปภะพาตังสุหุตตังสุขโนสุมุหุโตจัตสุยิทธังพัมมะจาริสุปะทัขินังกายกรมมังวาจากรมมังปะทัขินังปะทัขินังมโนกํามังปะนิธีเตปะทักขินา ป p p way, an ัทักขินานิกัตวาณะละพันตเถะปัททิคีเนพระวตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถิภะวันตุเตพระวตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมมานุภาเวนะสัทธาโสตถิภะวันตุเตพระวัตตุสัพพะมังคะลัง รัขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต 14. ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปขะเลโพธิขะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานนะพระวันเตปูชิตาโสถิงกัดโลนเตถะ วิหาระมัทเลเถลาจากมัชชานวากาจะาพิกาโวสาลามิกาทานปะตีปุปาสก,กาธามาจะาเทสานิทมาจากอิสลา,าสัป,ปานะปุตาสุขิตาพักวันตุเตชาลาภุชาเยปิจากอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวอัฐโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวัลังปกิจจัตติจตสัพเพปิทุคัสั์กะโลนตุสังัขยังธาตุจิลังสตตังธรรมโมธรรมัตลาจะปุขาลาสังโฆโหตุสัมมะโคว,วะอะัตายะจะหิตายะจะอัมเหละขะตุสัมธรรมโม สัพเพปิธรรม,มจาริโนวุฒิิงสัมมาสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเนสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัตุวุธิภาวายะสัตตานังสัมมิทิงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะ อตตรลาชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชาโนปะชังลักขันตุสพัพพทาสิบห้าเทวดาอุยโยชนัคถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปัตาจะ,น,าาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัม พะตังอุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสัพพะสัมปัมมปติสิทธิยาทานัางทะทันตุสัททายะสีลังลักขันตุสัพพทาทาวนาภิลตาโหงตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลับตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโโสสิหสุมังคนนคาถาโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธิโสถีโหตุนิลันตะลัง โหโตุสพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุพาเวนะโสถีโหนตุนิรันตะลัง,ลงโศโหโตุสัพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุพาเวนะโสถีโหนตุนิรันตะลัง,ลงด้วยอนุภาพแห่งสัจ์จ้อธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนไตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนตและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพร ให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68 8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ส,สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่นพระปะลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุะการเทินสาธุสาธุสาธุ